คุก Alcatraz เฮ้ย แหกว่ะต้องแหกอยู่ต่อไปหัวเราก็ต้องแตก แอบต้องแอบต้องแอบออกไปก่อนชะตาเราต้องแหลก
เฮ้ย เป็นอะไรพี่แล้วทำหน้าเครียดเชียวพูดคนเดียวแถมยังหน้าซีดเซียว พี่กลัวอะไรพี่แล้วมันเกิดอะไรทำไมพี่ถึงอยากจะออกไป
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผู้คุมเรียกไปใช้งานได้ไปเอาข้าวใส่จานเขาจะกินอาหารก็เยอะแยะที่จะต้องถือมาไม่ว่าจะไก่ต้มน้ำปลายาปูม้าหรือไอติมเหมือนว่าเขากำลังจัดงานเลี้ยงและจัดกิจกรรมอะไรกันสักอย่างพอดีได้ยินไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถนัดตอนนั้นถือถาดแล้วเดินแค่ผ่านๆได้ยินแค่ว่าสิบเจ็ดตุลาคุกเราจะจัดการแข่งขันผู้ชนะเท่านั้นแหละที่จะรอดออกไปมีเพียงคนที่รอดแต่จะได้ชีวิตสุขสบายและได้รางวัลมากมาย
อ่าฮะ โอ้โห อืม อ่ะ อ๋อ
มีลูกโป่งที่เอาไปแอบไว้ตามแมปถ้าหากว่าใครยิงแตกก็มารับรางวัลไปอีกทั้งแจกชุดแจกเงินแจกปืนแจกจริงแจกหนักแจกใหญ่
อ๋อ อืม มันก็ไม่เห็นยากตรงไหนเลยนี่พี่ แบบนี้ก็ดีจะตายอ่ะ เราก็ลงแข่งดิพี่ แล้วถ้าชนะจะได้ออกไปจากที่นี่สักที
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะดิ
ทำไมอ่ะ
เพราะแต่ละทีมที่มาลงแข่งขันมันมีแต่พวกตัวโหดตัวโฉดตัวแสบไม่ว่าจะเป็นไอ้ปื๊ดแดนเจ็ดไอ้เป็ดแดนสิบหรือแม้แต่ไอ้อุ๋งอิงแดนแปดรวมนักโทษที่มีคดีร้ายแรงตีรันฟันแทงมาแล้วทุกรูปแบบลำพังแค่เราเข้าไปไม่ทันได้ทำอะไรก็นอนตายเป็นศพให้คนแบก
จริงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห งั้นเราก็ไม่ต้องลงก็หมดเรื่อง ปล่อยให้เขาสู้กันไปพวกเราดูอย่างสบายใจคุกเราก็ไม่ได้ลำบากอะไร เราก็แค่รอหมดโทษแล้วถึงค่อยออกไป
ถ้าเป็นงั้นได้มันก็ดีดิจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดแบบนี้ไงแต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะมันมีจุดเปลี่ยนจุดนึงเป็นจุดใหญ่จำได้มาที่บอกว่าเดินถือถาดเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้พวกผู้คุมกับแขกคือตอนนั้นคนมันก็เยอะต้องเดินสวนไปมามันเลยต้องเบียดต้องแหวกแล้วตอนนั้นกูก็ดันเสียหลักไม่รู้ไอ้หน้าไหนผลักจนทำให้ถาดตกแตกในนั้นเป็นหูฉลามถ้วยละสองหมื่นหกแต่กูดันทำตก
คืออะไรอ่ะ อ่าฮะ อือฮึ อ้าวเฮ้ย เป็นไง
ก็อดแล้วผู้คุมมันก็โกรธกูมากมันเลยบอกให้เอากูไปลงโทษให้หนักการแข่งขัน Battle Royale ใน Alcatraz มันก็บังคับให้ลงสมัคร
น่าสงสารจริงๆพี่ถ้าหากว่าผมช่วยได้ก็อยากช่วยพี่ที่ผมเคารพรัก
ได้ช่วยแน่นอนน้อง love เพราะมึงคือคนที่สี่ในทีมของกูครับ
หือ
ฉลองครบรอบหนึ่งปี Call of Duty Mobile แหกแตกแจกแหลก แหกไปกับแผนที่ใหม่คุก Alcatraz ในโหมด Battle Royale แตกไปกับลูกโป่งกับอีเวนต์ใหม่ยิงได้มีของรางวัลแจกเพียงเข้าเกมเขาก็มีของแจกทั้งปืนทั้งตัวละครสุดปัง แหลกมาลุยแหลกกันให้มันในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ลุย